หุ้นกำไรกลายเป็นขาดทุน แล้วเราสามารถที่จะ take profit จุดไหน หลังจาก take profit แล้วเขาย่อต่อไปวิธีไหนสามารถที่จะซื้อกลับมาได้ แล้วซื้อกลับมาแล้วเขาจะขึ้นแรงหรือว่าจะขึ้นธรรมดา หรือว่าขึ้นแบบอ่อนแอดูยังไง อย่าลืมดูถึงตอนจบเลยนะคะ เราจะมาเปิดเผยสำหรับของเทคนิคนี้ Hi วันนี้นะคะชมพู่จะมาแทงอาจารย์ออมมาบรรยายสำหรับของ อี พี ที่ สิบสาม นะคะ แล้วสำหรับ Value investing ลงทุนหุ้นที่มีมูลค่าในตลาดที่มีมูลค่า นี่จะเป็นสโลแกนของช่องของเรา เลยเราต้องวิเคราะห์ให้รอบคอบโดยที่เป็น สี่ มิตินะคะ แล้วสำหรับของตอนนี้ช่องของเรานะคะ จะอัปเดตมาถึงสำหรับของซีซั่นที่สองแล้วนะคะ ก็คือมาถึงมิติ price นะคะ แล้วสำหรับของวันนี้ อี พี สิบสาม คืออะไร จับจุดซื้อ โฟร์ เอส pattern Win rate สูงมาก เลยอย่าลืมต้องดูไปถึงตอนจบเลยนะคะ ท่านใดที่ชอบเนื้อหาของเรานะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เซฟดูคลิปนี้ได้หลายๆรอบเลย เพราะสำหรับของเนื้อหาวันนี้นะคะสำคัญมากๆ แล้วสำหรับของส่วนที่หนึ่งนะคะ แล้วเราจะมาดูก่อนว่ารูปแบบเปลี่ยนทิศทางหุ้นกำไรแล้ว เราต้องรู้จัก take profit ก่อนที่เขาจะลง แล้วสัญญาณการลงการเปลี่ยนทิศทางเรามาดูกันเลยค่ะ หลายคนที่ไม่เคยดูที่เราจะเรียกว่า top tie สำหรับของ pattern แท่งเทียนสามแท่งเทียนเราอาจจะเคยดู แต่ว่าเขาต้องมีลักษณะแบบไหนบ้างถึงจะบอกว่ามีโอกาสที่จะลง top tie หมายถึงว่าถ้าเราเจอจุดสูงที่เป็นแบบนี้อาจจะที่เป็น top นะคะ มีสามแท่งเทียน โดยเราจะสังเกตที่จุดสูงนะคะ แท่งกลางสำหรับแท่งจุดสูงสุดของแท่งกลางจะเป็นจุดที่สูงที่สุด แล้วสำหรับของจุดนี้หมายถึงว่านี่ก็ไกลจะเป็นภูเขาที่สูงที่สุดเลยทั้งสองฝั่งก็จะเป็นลงนะคะที่จะเตี้ยกว่า เลยสำหรับถ้า top tie นะคะ ก็จะเป็นสามแท่งเทียน แล้วก็จุดกลางสำหรับของจุดสูงนี้จะเป็นการเรียงตัวสามแท่งเทียน แล้วก็แท่งกลางจะเป็นแท่งที่ทำราคาสูงที่สุดนะคะ อันนี้คือ top tie แล้ววันนี้เราจะแถมให้ แล้ว bottom tie ล่ะสำหรับของจุดที่กลับขาขึ้น แล้วเราจะดูยังไงเนาะ ก็จะเป็นแค่สามแท่งเทียนก็พอนะคะ แล้วสำหรับของสามแท่งเทียนนี้ แล้วเราจะสังเกตที่ ราคาต่ำสุดนะคะ แล้วแท่งกลางราคาต่ำสุดนี่คือต่ำที่สุดระหว่างสามแท่งนี้ นี่ก็กลายเป็นที่เหมือนแบบเป็นเหวที่อยู่ใต้สุดเลยนะคะ นี่ต่ำสุดละโอเคเลยอันนี้จะเป็น pattern สำหรับของ bottom type การเรียงตัวสามแท่งเทียน แท่งกลางกลายเป็นแท่งที่ราคาที่ต่ำที่สุด เลยเมื่อไหร่หุ้นของเราที่เจออย่างนี้แล้วเราอาจจะไม่ได้ซื้อที่จุดต่ำสุดเราก็ไม่ได้ขายที่จุดสูงสุด แต่เราจะ take profit ระหว่างจุดเริ่มต้นที่เพิ่มลง เลยเรายังไงก็กำไรดีกว่าขาดทุน แล้วหลังจากหุ้นที่เราซื้อไปแล้ว แล้วเขาย่อแล้วย่อเสร็จไปเมื่อไหร่ แล้วกลับมานะ หุ้น bullish stock เราต้องซื้อกลับมาเลย โฟร์ เอส pattern นะคะก็คือจับจุดซื้อที่ซื้อกลับมาสามหลัก bullish stock นะคะ แล้วก่อนอื่นเรามาดูสามหลักของจุดนี้ อันนี้เราเห็นแท่งเทียนเราสามารถสังเกตได้ไหมคะว่านี่คือเป็น bottom type หรือเปล่าสำหรับของ bottom type ของตรงนี้สามแท่งเทียน แล้วสามหลักของแท่งกลางจุดต่ำสุดนี่คือต่ำที่สุดระหว่างสามแท่งนี้ถูกไหมเลยนี่คืออ่าเป็น bottom type ตอนที่เราเห็นแท่งเทียนแท่งนี้สามารถที่จะ confirm ได้แล้ว เลยเขาจะจากขาลงเปลี่ยนทิศทางขาขึ้น เลยเราซื้อที่สามหลักของแท่งแท่งนี้ทันไหมทันเพราะว่ากำไรเริ่มตั้งแต่แท่งนี้กำไรที่ขึ้นมาก็พอสมควรเลยเนาะโอเค แล้วเรามาถึงภาคสองกันเลย จับจุดซื้อ โฟร์ เอส pattern เรารู้จุดขาย เรารู้จุดซื้อขายไปแล้วหุ้นแข็งแกร่งจะซื้อกลับมายังไง ไม่พลาด bullish stock ยังไง ถ้างั้นต้องใช้ pattern นี้เลยค่ะ แล้วสำหรับของ pattern นี้นะคะ รายละเอียดมาแล้วนะคะ ตั้งใจฟังเนื้อหาค่อนข้างเยอะ เงื่อนไขค่อนข้างเยอะ เลยหมายถึงว่า win rate นี่ถึงจะสูงนะคะ เงื่อนไขไม่ใช่ธรรมดานะ แล้วจุดซื้อรูปแบบ สี่ เอส สำหรับของส่วนนี้แนะนำ save คลิปดูได้หลายรอบเลยนะคะ แล้วสำหรับของส่วนแรกเลยก็คือว่าเราจะใช้ top type ก่อน top type จะเป็นส่วนหนึ่งสำหรับของ โฟร์ เอส ก่อน หุ้นที่ขึ้นได้แล้วเราจุด take profit หลังจาก take profit ย่อลงไปถึงจุดไหนจะเป็นจุดที่ซื้อกลับ นี่คือเป็น โฟร์ เอส นะคะ แล้วสำหรับของแท่งเทียนให้ดูสำหรับของแท่งเทียนการที่ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็ที่เป็นแบบนี้ แล้วสำหรับของเงื่อนไขข้อแรกเลยนะคะ ก็คือว่าแท่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง จะทำรูปแบบ top type เลยสำหรับของอันแรกก็คือ top type นะคะ top type ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ เราจะตั้งชื่อแท่งเทียนให้เป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง จุดเริ่มต้นที่เรานับจะเป็นเลขหนึ่งนะคะ แล้วโดยสามหลักของเลขหนึ่งก็จะเป็นจุดที่มีสามหลักของจุดสูงสุด สำหรับระหว่างสามแท่งนะคะศูนย์ หนึ่ง สามและนี่คือเป็น top ท้ายโอเคเลยตอนที่เราเห็น top ท้ายเขาจะมีโอกาสที่จะย่อแล้วนะแต่ย่อลงไปถึงจุดไหนถือว่าเขาเขย่าแรงพอแล้วนะคะสำหรับเขย่าแรงพอแล้วนะคะคือดูยังไงเงื่อนไขข้อที่สอง สามแท่งเทียนสามกับสี่นะคะก็คือราคาสูงสุดนะคะราคาสูงสุดต้องต่ำกว่า body bond ของแท่งที่หนึ่งโอเคอันนี้เราจะมาดูนิดหนึ่งนะคะแท่งสามกับสี่เลยสามกับสี่ที่เราใช้ได้นะคะก็คือราคาสูงสุดอ่ะราคาสูงสุดของแท่งนี้ก็จะอยู่จุดนี้ราคาสูงสุดของแท่งนี้อยู่จุดนี้เขาต้องต่ำกว่าแล้วหมายถึงว่าเขาต่ำลงอีกนะใช่ไหมระหว่างวันก็ยังราคาสูงสุดก็ยังไปไม่ถึงอ่ะคือแท่งที่หนึ่งแท่งที่หนึ่ง body bond นะคะ body bond สามหลักของแท่งที่หนึ่ง body bond ก็คือจะเป็นสามหลักของอ่ะจุดจุดนี้ถูกไหมคะอ่ะ body bond ก็จะเป็นจุดจุดนี้เลยสามหลักของ body bond ที่สามหลักของจุดนี้อ่ะต่ำกว่าไหมต่ำกว่านะคะแล้วสำหรับของข้อที่สามก็คือ S นะคะแท่งที่เข้าเงื่อนไข S คืออะไรก็คือแท่งเทียนปิดเขียวหลังจากที่มีศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่แท่งเกิดมาแล้วนะคะเพราะว่านี่คือมีการต่ำลงอีกการเขย่าแรงมากการเขย่าแรงแล้วถ้ามีแท่งเขียวปิดได้หมายถึงว่าการหยุดลงสำหรับของอ่าส่วนนี้เราจะตั้งเป็น S นะคะแต่เมื่อกี้ที่เป็นข้อสองของตรงนี้เรามาทบทวนอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ชี้ให้เห็นมากขึ้นชัดขึ้นนะคะก็คือเราสังเกตที่แท่งที่หนึ่งนะคะแล้วสำหรับของ body bond ของตรงนี้แล้วเทียบกับจุดสูงของแท่งที่สามเทียบกับจุดสูงของแท่งที่สี่นะคะเขาก็ยังสูงกว่าเลยเนาะเลยเข้าเงื่อนไขข้อสองนะคะแล้วเราเข้าเงื่อนไขของข้อสามนี่คือเป็น S ถ้าเจออย่างนี้ก็จะครบจุดซื้อแล้วเลยเราจะเห็นนะคะเงื่อนไขทั้งมีหนึ่ง สอง สามแต่อยู่ในเงื่อนไขที่หนึ่งเขาจะเป็น top ท้ายมีสามแท่งเทียนแล้วเงื่อนไขที่สองนะคะจริงๆแล้วที่ต้องดูความสัมพันธ์ก็คือสามแท่งอีกด้วยเลยสำหรับของตรงนี้นะคะก็จะมีเงื่อนไขที่ซับซ้อนเลยเมื่อไหร่ที่เข้าเงื่อนไขของจุดนี้เสร็จแล้วนะคะแล้วที่ครบเป็นจุดซื้อรูปแบบ โฟร์ เอส นะคะก็จะเป็นจุดซื้อที่ดีแล้วจุดจุดซื้อของตรงนี้ที่ดีนะคะแม้ว่ายังไงแล้วจุด stop แล้วชมพู่อยากจะให้ตั้งเป็นจุดต่ำของแท่ง S นะคะจุดต่ำของแท่ง S แล้วเรามาดูที่ตัวอย่างกันเลยค่ะสำหรับของตัวอย่างที่หนึ่งจุดซื้อรูปแบบ โฟร์ เอส เรามาดูราคาลงมาแล้วก็เด้งกลับมาลงมาอีกที่เป็นแบบนี้เราสามารถซื้อได้ไหม มีจุดซื้อได้ไหม แล้วเราลองดูระหว่างที่ย่อกลับมา แล้วเขาจะเขย่าย่อแรงอีกที่ทุบราคาลงมา เพื่อให้แรงขายออกไป แล้วเราลองดูนะคะว่าที่นี่มีอ่า โฟร์ เอส pattern ไหมมีแน่นอน เงื่อนไขที่ หนึ่ง ก็คือ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม ทำรูปแบบ top tie นะคะ แล้วชมพู่ทำให้ดูเลย ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ แล้วราคาสูงสุดของ หนึ่ง คือสูงที่สุดถูกไหมคะ เลย ศูนย์ หนึ่ง สอง เป็น top tie แล้วนี่คือเริ่มลงแล้วนะ ลงจนถึงที่เลขสามนะคะสามกับสี่นะคะสามกับสี่ราคาสูงสุดราคาสูงสุดของเลขสามอยู่ตรงนี้ ราคาสูงสุดของเลขสี่อยู่จุดนี้ แล้วต้องสูงอ่ะแล้วต้องต่ำกว่า body bond สำหรับของจุดนี้อ่ะเดี๋ยวชมพู่ขีดให้ดูนะคะขีดให้ดู นี่คือสำหรับของแท่งที่หนึ่ง body bond ถูกไหมคะแล้วจุดสูงของแท่งที่สามอยู่ตรงนี้ จุดสูงของแท่งที่สี่อยู่จุดนี้ แล้วเข้าเงื่อนไขไหมเข้าเงื่อนไขนะคะ เลยสามหลัก เขาจะเป็น top tie จะย่อ แล้วย่อลงมาแท่งสามแท่งสี่ สองวันอีกนะ ก็ยังลากลงมาราคาสูงสุด ก็ยังไม่สามารถที่จะไปแดกสำหรับ body bond ของแรกหนึ่งด้วยนะคะเลยอ่อนแอไหมอ่อนแอ แล้วอ่อนแอมากๆ แล้วเมื่อไหร่ที่เขาย่อแรงพอละนะคะ แล้วมีสัญญาณที่แท่งเทียนปิดเขียวสำหรับของแท่งนี้เราถือว่าเป็น S เลยสำหรับของแท่ง S เกิดขึ้นมา pattern รูปแบบ โฟร์ เอส pattern สมบูรณ์แบบเลยสำหรับวันถัดมาของจุดนี้ก็จะเป็นจุดซื้อซื้อแล้วเป็นยังไงบ้าง ขึ้นอย่างสวยงาม เลยสามหลักของหุ้นที่ย่อลงมาแรงบางทีเราจะเต้นกลับมาเราจะขายละแต่ขายเสร็จแล้วเขาเจอ pattern สี่ เอส นะคะหุ้นที่เราติดต่ออยู่เมื่อไหร่ที่มีสัญญาณซื้อซื้อกลับมาอ่าแล้วหุ้นที่เราไม่เคยซื้อเจอ pattern สี่ เอส ที่เขาย่อลงมาแรงแล้วแล้วก็มีย่อลงมาแรงอีกที่สำหรับเป็นแบบนี้ ตามเงื่อนไขเกิดอย่างนี้ได้เข้มงวดขนาดนี้ ถ้างั้นจุดซื้อก็สามารถซื้อกลับมาได้ แต่อย่าลืมเราก็ต้องตั้ง stop loss สำหรับของ S นะคะ จุดต่ำสุดของ S จะเป็นจุด stop loss นะคะ จุด stop loss ต้องมีนะคะ ตัวอย่างที่ สอง เราเรามาดูเลยสำหรับของ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะทำรูปแบบ ศูนย์ หนึ่ง สอง แล้ว หนึ่ง ก็คือราคาสูงสุดนะคะ นี่คือเป็นราคาสูงที่สุดโอเคนะคะเลยอันนี้คือมีการย่อแล้วย่อนะคะสำหรับของเงื่อนไขที่ สอง ก็คือว่าแท่ง สาม แท่ง สี่ นะคะ ราคาสูงสุดของแท่ง สาม ราคาสูงสุดของแท่ง สี่ แล้วต้องต่ำกว่า body bond นะคะ body bond ของแท่งแรกนะคะต่ำกว่าไหมต่ำกว่า แล้วสำหรับของข้อ สาม ต้องปิดแท่งเขียวปิดแท่งเขียวไหมปิดแท่งเขียวเลยนี่คือเป็น S เลยหุ้นที่ขึ้นแรงแล้วเขาย่อมาแรงเขย่าแรงนะคะ ตามรูปแบบ สี่ เอส ก็จะเป็นสัญญาณซื้อซื้อกลับมา แล้วสัญญาณซื้อซื้อกลับมาวันถัดมาเราซื้อได้ไหมซื้อได้ซื้อแล้วกำไรก็จะเพิ่มตัวอย่างที่ สาม กันเลยค่ะ นี่คือมีการที่สร้างฐานนาน แล้วเข้าเงื่อนไข โฟร์ เอส pattern นะคะหนึ่งก็คือสำหรับของ ศูนย์ หนึ่ง สอง นะคะ แล้วสำหรับของแท่งนี้แท่งสูงสุดนะคะ ราคาสูงสุดแท่งแท่งแรกสูงสุดไหมสูงสุดนะคะ เลยนี่คือเป็น top tie แล้วเขาจะย่อย่อที่สำหรับของตรงนี้ แล้วโดยเลขสำหรับของสามกับสี่นะคะ ราคาสูงสุดนะคะ แล้วก็สูงกว่าของตรงนี้ แล้วก็สำหรับของสี่ของตรงนี้ถูกไหมคะก็สูงกว่า แล้วเจอ S นะคะที่เป็น ที่เป็นปีกเขียวที่สำหรับของจุดนี้ก็จะเป็นจุดซื้อแล้วตอนที่ของจุดนี้นะคะวันที่สองจุดซื้อคือเป็นแท่งแดงแท่งแดงไม่เป็นไรซื้อแล้วหลายคนจะงงแต่เราเชื่อมันเงื่อนไขที่ซับซ้อนขนาดนี้ที่เราเข้มงวดขนาดนี้ถ้าเข้าบอกแล้วใช่เราลองซื้อซื้อแล้วไม่กังวลอดทนหน่อยหนึ่งถ้างั้นกำไรก็จะมีต่อไปนะคะสำหรับของชมพู่จะบอกเทคนิคนิดหนึ่งนะคะชมพู่อยากจะให้ใช้ที่หุ้นที่เป็นบริษัทแล้วหาจุดย่อเสร็จแล้วจุดพักตัวเสร็จแล้วจุดเขย่าแรงของตรงนี้ที่เสร็จแล้วที่มีจุดซื้อที่เข้า โฟร์ เอส pattern ค่อยซื้อไม่เลือกหุ้นอ่อนแอที่บอกว่าลงลงลงแล้วสำหรับของตรงนี้นะคะก็จะเป็นข้อสอบจุดซื้อรูปแบบ โฟร์ เอส อยากจะให้ลองดูว่านี่เข้าเงื่อนไขไหมลองดูถ้าเจอแท่งเทียนแบบนี้เข้าเงื่อนไขรูปแบบ โฟร์ เอส ไหมถ้าเข้าเงื่อนไข โฟร์ เอส พิมพ์ โฟร์ เอส ถ้าไม่ใช่พิมพ์ศูนย์ให้เข้ามาหน่อยนะคะโอเคแล้วสำหรับของ โฟร์ เอส pattern ที่เข้าเงื่อนไขแล้ว ที่เขาขึ้นเขาจะขึ้นแรงไหมแล้วเราดูยังไงสำหรับของตรงนี้นะคะสำหรับของ pattern หนึ่ง สอง สามถ้าสำหรับของตรงนี้หนึ่ง สอง สามก็เหมือนแบบแบ่งอยู่ใน pattern ก็จะเป็นเลขสามเลขสี่นี่คือเป็นเลข S ถ้า S สามารถที่จะสูงกว่าทั้งสองแท่งอย่างชัดเจน pattern แบบนี้จะขึ้นแรงสุดนะคะหมายถึงการปิดเขียวอย่างชัดเจนที่สุดแล้วสำหรับของแบบที่สองก็คือว่านี่คือแบบถ้า pattern โฟร์ เอส อ่า โฟร์ เอส นะคะแท่งสามกับแท่งสี่นี่คือถือว่าแท่งสามกับแท่งสี่ที่ย่อลงมาอีกแต่ตัว S แท่ง S สามารถที่จะปิดเขียวได้อยู่ที่สำหรับของจุดสูงของตรงนี้เลยนะคะแต่ว่าคือแท่งราคาปิดอยู่แถวๆนี้แต่นี่ก็ถือว่าแรงมากแล้วเขายังมีการเปิดเก็บอีกด้วยแต่ถ้าธรรมดาจะเป็นแบบไหนธรรมดาก็จะบอกว่าสำหรับของตรงนี้ยังไงปิดเขียวได้แต่ว่าราคาปิดกับราคาเปิดของตรงนี้จะใกล้เคียงกันนะคะอันนี้ธรรมดาแต่ถ้าอ่อนแอหนึ่งก็คือย่อลงมาแรงแต่สำหรับราคาปิดของแท่งนี้ยังห่างกับของตรงนี้ตั้งเยอะหรือว่าสำหรับของราคาจุดสูงของแท่งนี้ยังห่างกับตั้งเยอะเลยนะคะยังไม่ต้องพูดถึงเลยแค่ราคาแท่งบอดี้บอลตรงนี้ยังไม่ได้เลยราคาสูงสุดที่ยังห่างอีกไกลมากเลยสำหรับถ้าเราอยากรู้ว่า โฟร์ เอส pattern ขึ้นแรงสุดนะคะต้องเป็น pattern แบบนี้เลยค่ะวันนี้นะคะเนื้อหาจะมีค่อนข้างเยอะถ้าตรงไหนไม่เข้าใจพิมพ์เข้ามาได้แล้วหวังว่า pattern นี้ช่วยนักลงทุนสามารถซื้อกลับมาได้กำไรกันเยอะๆสำหรับของ pattern นี้เราก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนแล้วเรามาเจอกัน อี พี ที่สิบสี่นะคะจับโอกาสเล่งรอบทองนะคะตามรายใหญ่แล้วเราสามารถที่จะเล่นสั้นได้ละเล่งรอบแล้วจะได้กำไรที่มากขึ้นดังนั้นอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องของเรานะคะสำหรับของคลิปวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะบ๊ายบาย